ถ้างั้นเดี๋ยวครูขอเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอก่อน เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ครูจะขอทบทวนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องข้อมูลนะคะ เดี๋ยวครูจะขอทบทวนแบบเร็วๆเลยนะคะ นักเรียนถ้าไม่ทันตรงไหนหรือยังไงให้บอกครูนะคะ ในท้ายชั่วโมงนี้จะมีการ ทดสอบท้ายหน่วยนะคะ ซึ่งครูจะส่งให้หลังจากที่เราเรียนเสร็จในชั่วโมงนี้นะ โอเคนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็เราได้เรียนเรื่องความหมายของข้อมูลไปแล้วนะคะ
อีเมลของครูเหรอคะ
แล้วก็การรับรู้ข้อมูลผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็การปกป้องข้อมูลส่วนตัว
คะ ถ้าเราทำข้อสอบเสร็จแล้วต้องใช้อีเมลคุณครูอีเมลของครูคืออะไร
ไม่ได้ใช้นะคะลูก แล้วก็ประเภทของข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ การค้นหาและรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบประโยชน์ของข้อมูล แล้วก็การรักษาข้อมูลนะคะ ทีนี้เรามาดู ความหมายของข้อมูลกันก่อนนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ นักเรียน ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นข้อเท็จจริง เป็นเรื่องจริงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราสามารถได้ รับรู้ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง5ของคนเรานะคะ ซึ่งข้อมูลเนี้ยอาจจะอยู่ในรูปของตัวเลขสัญลักษณ์นะคะ ตัวอักษรเสียงภาพก็เป็นได้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยอาจจะได้มาจากการสังเกตการวัด การรวบรวมนะคะ ที่สำคัญจะต้องมีความเป็นจริงนะคะ โอเค ทีนี้ประเภทของข้อมูลประเภทแรกนะคะครูแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือประเภทแรกจะเป็นข้อมูลปฐมภูมินะคะ ก็คือข้อมูลที่เราเนี่ยเก็บรวบรวมจากแหล่งข้อมูลขั้นต้น หรือได้จากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยนะคะ นักเรียนสามารถไปสำรวจสัมภาษณ์ไปสังเกตดูได้เลยนะคะ ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจะต้องมีความถูกต้องทันสมัยแล้วก็เป็นปัจจุบันนะคะ ส่วนข้อมูลประเภทที่2ก็จะเป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ ข้อมูลประเภทนี้จะเป็นข้อมูลที่ ได้จากแหล่งที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยได้ทำการเก็บรวบรวมหรือเรียบเรียงไว้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลเนี่ยมาอ้างอิงในการตัดสินใจได้เลยนะคะ นักเรียน โอเค ทีนี้ลักษณะของข้อมูลที่ดีนะคะ ลักษณะของข้อมูลที่ดีก็จะต้องมีความถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ มีความเป็นปัจจุบันนะคะ ทันสมัย มีความกระชับชัดเจนและครบ สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ สามารถที่จะอ่านปุ๊บหรือมองเห็นปุ๊บเนี่ยสามารถตีความได้เลยเข้าใจได้เลยนะคะ สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ นะคะ แล้วก็ ปราศจากความลำเอียงหรืออคตินะคะนักเรียน ทีนี้การรับรู้ข้อมูลของคนเราเนี่ยเราจะสามารถรับรู้ผ่านทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคนเรานะคะ ซึ่งประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคนเราก็จะมี 1 ก็คือตาใช่ไหมคะตาของคนเราก็จะสามารถรับรู้ได้โดยการมองเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเห็นภาพเห็น สิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเรานะคะนักเรียน แล้วก็การรับรู้ผ่านทางหูนะคะ ก็คือจะได้ยินเสียงที่มันผ่านเข้ามาทางหูของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเสียงสัตว์เสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ อาจจะเป็นเสียงเพลงเสียงพูดเสียงรถยนต์ เสียงสัตว์ร้อง เสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนะคะนักเรียน ทีนี้การรับรู้ที่ 3 ก็คือการรับรู้ทางมือ นั่นก็คือการรับรู้โดยการสัมผัสกับข้อมูลโดยตรงนะคะ อย่างเช่นการจับเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่านุ่มนะคะ การจับแล้วรู้สึกว่าเย็นแข็งนะคะ ร้อนเหล่านี้นะคะ แล้วก็ 4 ก็คือการรับรู้ผ่านทางจมูกนะคะ ก็คือการได้กลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้กลิ่นขยะนะคะ เหล่านี้นะคะ สรุปก็คือข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือข้อเท็จจริงนะ แล้วก็เราสามารถรับรู้ข้อมูลผ่านทางประสาทสัมผัสทั้งห้าของคนเราก็มีตา จมูก ปาก หู แล้วก็มือนั่นเองนะคะ นักเรียน ทีนี้ มาดูต่อไปก็จะเป็นประเภทของข้อมูลนะคะ ประเภทของข้อมูลเนี่ย ครูก็จะแบ่งเป็น 5 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ นักเรียน อันดับแรกเลยก็จะเป็นข้อมูลตัวเลขนะคะ ข้อมูลตัวเลขก็จะประกอบไปด้วยตัวเลข0ถึง9นะคะ ซึ่งตัวเลข0ถึง9เนี่ยจะต้องเป็น ตัวเลขที่สามารถนำไปคำนวณ ก็คือนำไปบวกลบคูณหาร ได้นะคะ หรือนำไปประมวลผลได้นะคะ เช่นจำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า คะแนนสอบ นักเรียนฟังดีๆนะ ตัวเลข0ถึง9คือตัวเลขที่สามารถนำไปคำนวณนำไปประมวลผลได้ นะคะ อย่างเช่นจำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า คะแนนสอบนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของจำนวนเต็มทศนิยมเศษส่วนเหล่านี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ขอให้นำไปคำนวณได้นะคะ ข้อมูลประเภทที่ 2 ก็จะเป็นข้อมูลตัวอักษรนะคะ นักเรียน ข้อมูลตัวอักษรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวอักษรทั้งภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะรวมถึงข้อมูลตัวเลข แต่จะเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถนำไปคำนวณได้ นะคะ แต่เราอาจจะนำไป เรียงลำดับได้ เช่น ที่อยู่นะคะ อาจจะเป็นบ้านเลขที่นะคะ หรืออาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขประจำตัวประชาชน ทะเบียนรถยนต์เหล่านี้นะคะ มันเป็นตัวเลขก็จริง แต่ว่ามันจัดอยู่ในข้อมูลตัวอักษร เพราะว่าตัวเลขเหล่านี้ไม่สามารถนำไปคำนวณได้นะคะ นักเรียนแต่เอามาเรียงลำดับได้ นะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลประเภทที่ 3 ก็จะเป็นข้อมูลเสียงนะคะ เสียงก็จะเป็นข้อมูลที่เกิดจากการได้ยินนะคะ อย่างที่ครูพูดไปข้างต้นแล้วว่าเสียงคนพูดเสียงสัตว์ร้องเสียงจากธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราแสดงผล ข้อมูลในรูปแบบของเสียงได้ อย่างเช่น เสียงที่ได้ยินจากโทรทัศน์วิทยุเหล่านี้นะคะ นักเรียน แล้วก็ 4 ก็จะเป็นข้อมูลภาพนะคะ ข้อมูลภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพในลักษณะต่างๆ ที่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ภาพนิ่งก็อาจจะเป็นภาพวาดภาพถ่ายนะคะ หรืออาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวนักเรียนก็อาจจะดูได้จาก วิดีทัศน์จากคอมพิวเตอร์ หรือจากโทรทัศน์เหล่านี้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเลย นะคะแล้วก็ประเภทที่
หรือโทรศัพท์
5 ก็คือข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็จะนอกเหนือจากทั้ง 4 ประเภทที่ครูกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้ละนะคะ อย่างเช่นก็จะเป็นอาจจะเป็นข้อมูลกลิ่นนะคะ อาจจะเป็นข้อมูลรสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็ม หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับอุณหภูมินะคะ สรุปข้อมูลมี 5 ประเภทได้แก่ 1 ข้อมูล ตัวเลข 2 ข้อมูล ตัวอักษร 3 ข้อมูลภาพ 4 ข้อมูลเสียง แล้วก็ 5 ข้อมูลอื่นๆนะคะ สรุปข้อมูลมี 5 ประเภทนะคะ แล้วก็แหล่งข้อมูล นะคะ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ แหล่งข้อมูลจะหมายถึงต้นกำเนิดหรือที่มาของข้อมูลต่างๆนะคะ นักเรียนอาจจะมาจากหนังสือ อาจจะมาจากอินเทอร์เน็ต หรืออาจจะมาจากบุคคลนะคะ หรืออาจจะรวมไปถึงสถานที่ต่างๆเรามาดูกันว่าแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย ครูก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นเจ้าของข้อมูลนะคะ นักเรียน เจ้าของข้อมูลเนี่ยคือใครนะคะ เจ้าของข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ หรือข้อมูลนั้นๆ โดยตรงเลยนะคะ สามารถให้ข้อมูลได้ถูกต้อง นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปถามไปสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ เขาจะให้ข้อมูลได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง นะคะ อย่างเช่น คุณตาเล่าประวัติของครอบครัว หรือนักเรียนอาจจะอยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเดินทางมาโรงเรียนยังไงนะคะ นักเรียนก็สามารถไปถามกับเพื่อนได้เลย เพื่อนคนนั้นได้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นประเภทของเจ้าของข้อมูล นะคะ แล้วก็ข้อมูลแหล่งข้อมูลประเภทที่2นะคะ ก็จะเป็นหน่วยงาน หรือผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะ ก็จะเป็น แหล่งข้อมูลที่เป็นบุคคล
ได้ ค่ะ
บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรืออาจจะเป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่เขาศึกษาค้นคว้าใน เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือในด้านใดด้านหนึ่งอย่างจริงจังลึกซึ้งนะคะทำให้เขามีข้อมูลที่มากพอแล้วก็มีข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนะคะอาจจะเป็นแพทย์นักเรียนอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะเป็น หรือสถานที่ก็อาจจะเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลเหล่านี้นะคะ นักเรียน แล้วก็สุดท้ายก็คือ หน่วยงานของรัฐนะคะ แหล่งข้อมูลที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ หน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่ มีข้อมูลซึ่งมีผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ แล้วก็การพัฒนาประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงมีข้อมูลที่สำคัญมากมายนะคะ ซึ่งข้อมูลของเขาเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการรวบรวมเก็บรักษา หรือแม้กระทั่งการสร้างข้อมูลขึ้นใหม่ อย่างรอบคอบระมัดระวัง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนะคะ นักเรียนอย่างเช่น พิพิธภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น กระทรวงศึกษาธิการนะคะ กระทรวงศึกษาธิการที่เขาเนี่ยมีข้อมูลของ โรงเรียนทั่วประเทศ หรืออาจจะมีข้อมูลของครูทั่วประเทศเลยนะคะ นักเรียน โอเค ทีนี้
ค่ะ
เรามาดู การค้นหาแล้วก็การรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบกันบ้างนะคะ
คุณครูคะหนู
ค่ะ ไปถามครูเดี๋ยวนะ
แหล่งข้อมูลรัฐคืออะไรเหรอคะ
แหล่งข้อมูลรัฐ แหล่งข้อมูลของรัฐใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคะแหล่งข้อมูลของรัฐก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐเลยของรัฐบาลนะลูก ไม่ว่าจะเป็น กระทรวงศึกษาสถานีตำรวจเหล่านี้ก็ได้นะลูก
โรงเรียนได้ไหมคะ
โรงเรียนได้ค่ะ โรงเรียนก็ใช่ค่ะ นะมีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ ในเรื่องแหล่งข้อมูล
ที่เป็นผู้อำนวยการเหรอคะ
อะไรนะคะไม่ได้ยินพูดใหม่
ที่เป็นผู้อำนวยการเหรอคะ
<laughs> ถ้าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี่ ก็จะแล้วแต่ว่านักเรียนอยากรู้ ข้อมูลในด้านใด ถ้าเป็นผู้อำนวยการเนี่ย ถ้านักเรียนอยากรู้ในด้านการบริหาร ในด้านของจำนวนนักเรียนอะไรเหล่านี้ก็จะเป็น ก็ได้เหมือนกันค่ะลูก ถ้าเป็นตัว ผู้อำนวยการเลยเนี่ยก็เป็น เจ้าของข้อมูลก็ได้นะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานของรัฐนะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูการค้นหาแล้วก็การรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ ทีนี้ ขั้นตอนการค้นหาข้อมูลเนี่ยก็คือแนวทางหรือแผนนะคะ ซึ่งจะช่วยในการค้นหาข้อมูลให้ดำเนินไป อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความเรียบร้อยนะคะ นักเรียนทีนี้ การค้นหาข้อมูลเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องกำหนดหัวเรื่องของข้อมูลที่เราต้องการจะค้นหานะคะ เมื่อเราได้เรื่องที่เราต้องการจะค้นหาแล้วเราจะต้องมากำหนดหัวเรื่องที่เราต้องการค้นหาให้ข้อมูลมันแคบลงนะคะ เพื่อกำหนดขอบเขตหรือเป้าหมายความต้องการให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาเช่น การค้นหาข้อมูลเรื่องการเลี้ยงแมวนะคะ เรื่องการเลี้ยงแมวเนี่ยคือมันกว้างมากเลยนะคะ มันกว้างมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากำหนดหัวเรื่องให้มันแคบลงนะคะ หัวเรื่องอย่างเช่น หัวเรื่องที่นักเรียนต้องการที่จะค้นหาอาจจะเป็นชื่อพันธุ์ของแมว ลักษณะนิสัย อาหารการเลี้ยง เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เราก็ค้นหา ทีละอย่างๆไปนะคะ เราจะต้องกำหนดหัวเรื่องที่ชัดเจนนะคะ นักเรียน ทีนี้2นะคะ การเลือกแหล่งข้อมูล การเลือกแหล่งข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดแหล่งข้อมูลที่ใช้ กำหนดแหล่งที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นความจริง นะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่จะ เลี้ยงแมวใช่ไหม เราอาจจะไปค้นหาจากแหล่งข้อมูล จากเจ้าของข้อมูลโดยตรง อาจจะไปหาจากคนเลี้ยงแมวโดยตรงเลยก็ได้นะคะนักเรียน แล้วก็3นะคะ เตรียมอุปกรณ์บันทึกข้อมูลนะคะ เมื่อเราเลือกแหล่งได้แล้ว เราจะต้องไป ค้นหาข้อมูล เราจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์บันทึกข้อมูล นะคะ เช่นอาจจะเป็นง่ายๆเลยสำหรับเด็กนักเรียนก็อาจจะเป็นปากกาเป็นสมุดเป็นดินสอ หรืออาจจะเป็นเครื่องบันทึกเสียงเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือของเราสมาร์ทโฟนในปัจจุบันก็อาจจะสามารถบันทึกวิดีโอได้เลย อันนี้ง่ายๆนะคะนักเรียน
ขาปากกาได้ไหมคะ
ปากกาก็ต้องเตรียมสมุดไปด้วยนะคะลูก ปากกาได้ค่ะ สมุดปากกาเพื่อเอาไปจดถูกไหม นะคะ แล้วก็ในข้อที่4ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอ่านนะคะ เป็นการสังเกต การสัมภาษณ์นะคะ การสอบถามหรือการทดลองเนี่ยจากแหล่งข้อมูลที่นักเรียนได้เลือกไว้แล้วนะคะ แล้วนักเรียนก็จดบันทึกข้อมูลที่ได้เนี่ยตามหัวข้อที่นักเรียนกำหนดนะคะ พร้อมทั้งบอกแหล่งข้อมูลนะคะ นักเรียนไปเอาข้อมูลมาจากไหน นักเรียนจะต้องบอกแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นๆนะคะ เพื่อใช้สำหรับการอ้างอิงด้วยนะคะ นักเรียน ในข้อที่5นะคะ ก็จะเป็นการพิจารณาข้อมูลและสรุปผลนะคะ เมื่อนักเรียนรวบรวมข้อมูลมาแล้ว นักเรียนก็จะต้องนำข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมาพิจารณาเปรียบเทียบ หรือมาประมวลผลนะคะ เพื่อให้ออกมาเป็นสารสนเทศนะคะ ซึ่งสารสนเทศเนี่ยครูได้บอกไปแล้วนะคะ สารสนเทศก็จะหมายถึงข้อมูลที่ผ่าน การประมวลผลแล้วสามารถนำไปใช้งานอ้างอิงใช้ในการตัดสินใจได้เลยนะคะ แล้วก็ เมื่อเราได้สารสนเทศเนี่ยเราก็อาจจะเตรียมเพื่อนำเสนอต่อไปนะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลเนี่ย อาจจะทำได้โดยการบอกเล่านะคะ นักเรียนอาจจะทำรายงาน หรืออาจจะทำป้ายนิเทศนะคะ แล้วแต่งานของเราเลยตามความเหมาะสม นะคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของข้อมูลกันบ้างนะคะ ซึ่งประโยชน์เนี่ยครูก็จะแบ่งเป็น5ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1ก็คือเพื่อการสื่อสารนะคะนักเรียนเราสามารถใช้ข้อมูลเนี่ยเพื่อการสื่อสารที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นนะคะเราอาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วเราสามารถนำไปบอกเล่าให้คนอื่นฟังได้เช่นกันนะคะ แล้วก็2เพื่อเพิ่มเติมความรู้นะคะเราเนี่ยสามารถอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มเติมความรู้นะคะหรืออาจจะฟังจากวิทยุโทรทัศน์ดูใน iPad ดูในคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็นำข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ของข้อมูลนะคะแล้วก็ในข้อที่3นะคะก็จะเป็นใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะก็ถ้าเรามีข้อมูลที่มากพอเนี่ยก็อาจจะสามารถช่วยให้เราตัดสินใจในการเลือกเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้อย่างเช่นถ้านักเรียนต้องการซื้อสิ่งของที่มันมีราคาแพงนักเรียนอาจจะต้องไปหาข้อมูลเรื่องราคาจากร้านนี้ร้านที่1ร้านที่2ร้านที่3เพื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วนักเรียนก็จะสามารถตัดสินใจได้ว่านักเรียน จะซื้อ ร้านไหนเพื่อที่จะได้สินค้าที่คุ้มค่ากับเงินที่นักเรียนจะต้องจ่ายไปนะคะอันนี้นะยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ ในข้อที่4ก็คือเพื่อทราบข้อมูลที่แท้จริงนะคะอย่างเช่นข้อมูลที่เราทราบมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปจากข้อมูลเดิมเพราะฉะนั้นการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะทำให้เรา รู้ความเคลื่อนไหวของข้อมูลแล้วก็ ทันต่อเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากข้อมูลเดิมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะนักเรียน ในข้อที่5นะคะสุดท้ายประโยชน์ของข้อมูลในข้อที่5ก็จะเป็นเพื่อใช้ในการวางแผนนะคะข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะช่วยในการวางแผนในเรื่องต่างๆอย่างเช่นถ้านักเรียนต้องการที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะนักเรียนอาจจะต้องใช้ข้อมูล เส้นทางในการวางแผนการเดินทางหรือใช้ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อาจจะนำข้อมูลการเดินทางกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมาวางแผนเพื่อที่จะนำไปคำนวณในเรื่องค่าใช้จ่ายต่อไปนะคะนักเรียน โอเค
หรือว่าจะเตรียมของไป
ที่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็การเก็บรักษาข้อมูลนะคะนักเรียนการเก็บรักษาข้อมูลเนี่ยก็คือการรักษาข้อมูลของเราเนี่ยไม่ให้สูญหายไป นะคะไม่ให้สูญหายไปนะคะซึ่งวิธีการเก็บรักษาข้อมูลเนี่ยถ้าเป็น ข้อมูลที่เป็น ตัวอักษรนะคะนักเรียนก็อาจจะปริ้นใส่กระดาษแล้วก็เก็บใส่ในแฟ้มไว้ก็ได้เช่นกันหรือถ้าเกิดเป็นข้อมูลรูปภาพนักเรียนก็อาจจะนำไปปริ้นใส่กระดาษแล้วก็เก็บใส่ในอัลบั้มรูปภาพนะคะหรือถ้ามันเป็นข้อมูลที่มีจำนวนมากๆมีทั้งข้อความมีทั้งภาพทั้งเสียง ทั้งภาพเคลื่อนไหวเนี่ย
ควรเก็บไว้ตรง
เราก็สามารถเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนอันนี้คือวิธีการค่ะ
คุณครูคะ ว่าเก็บไว้ในตู้เซฟใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
หรือว่าเก็บในตู้เซฟใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญมากๆนะคะสูญหายไม่ได้เราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เซฟได้เช่นเดียวกันค่ะ
เช่นของที่มีค่าใช่ไหมคะ
อย่างเช่นโฉนดที่ดินค่ะ
ข้อมูลที่สำคัญจริงๆเลยใช่ไหมคะ
โอเค ทีนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะหลังจากที่ครูสรุปมาให้นักเรียนเบื้องต้นทั้งหมด
หนู
ไม่มี
ทั้งมวล
ขอ
ใครค่ะไม่
มีใครสงสัยอะไรไหม
ข้อ ที่หนึ่งหน่อยค่ะ
อะไรนะคะ
ขอข้อที่
เรื่องอะไรคะมีใครไม่สนใจหรือ <laughs> มีใครไม่ทันตรงไหนไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าไม่ทันตรงไหนไหม
หนูขอตรงประโยคข้อมูลข้อที่หนึ่งหน่อยค่ะ
ประโยชน์ข้อมูลในข้อที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องการสื่อสารค่ะนักเรียน
หนูขอ ข้อ ที่สองไม่ทัน
ประโยชน์ในด้านการสื่อสารนะมีใครไม่ทันตรงไหนอีกไหม
ประโยชน์ของข้อมูลข้อที่สองอะค่ะคุณครู
สองก็คือเพิ่มเพื่อเพิ่มเติมความรู้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะสามใช้ในการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะสี่เพื่อทราบข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ห้าเพื่อใช้ในการวางแผน
แท้จริง วางแผน
นะคะ
โอเคค่ะ
ทีนี้แบบทดสอบท้ายหน่วยเนี่ยจะมีทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะคะง่ายๆให้นักเรียนตั้งใจทำให้ถูกต้องนะโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ทีนี้ใครมีประเด็นอะไรที่จะสงสัยต้องการที่จะทราบเพิ่มเติมอีกไหมคะถ้าไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีครับแต่
เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยครูจะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบเลย
โอ้ย
ต้องโฮมรูมก่อนค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
โฮมรูม ข้าวหอม
ทำแล้วครับ
ทันอยู่เพื่อนๆและไม่ยังไม่เรียนฮอลลูม
ใช่แต่ยังไงเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีเพราะพ่อกับแม่รู้ไม่
โอเคทีนี้ สำหรับชั่วโมงนี้แค่นี้นะคะถ้างั้นถ้าไม่มีใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบคอร์สว่าไง
ครูครับ ค่ะ